เมืองประวัติศาสตร์ พระธาตุทองคำ ชื่นฉ่ำธรรมชาติ แร่ธาตุอุดม เครื่องถมสามกษัตริย์ มากวัดมากศิลป์ ครบสิ้นกุ้งปูนครศรีธรรมราช
นคร
นครอันงามสง่า แห่งราชาผู้ทรงธรรม สวัสดีค่ะ วันนี้วันที่หกของทริปแล้ว วันนี้เราก็เดินทางมาถึงเป้าหมายหลักในการล่องใต้ครั้งนี้ของเรา ที่นี่คือจังหวัดนครศรีธรรมราช จังหวัดที่เป็นเหมือนเมืองหลวงของภาคใต้ ที่หลอมรวมอารยธรรมทั้งหลายของภาคใต้ไว้ที่นี่ เป็นที่ที่รวมสามวัฒนธรรมไว้ร่วมกันได้อย่างลงตัว ทั้งไทย จีน และมาลายู พระบรมธาตุเจดีย์ ศูนย์รวมแห่งความศรัทธาของชาวนครศรีธรรมราช เป็นเจดีย์ทรงระฆังคว่ำศิลปะแบบลังกา ที่สร้างขึ้นเป็นองค์แรกในอุษาคเนย์ราวปีพศแปดร้อยห้าสิบสี่
ต่อสี่
มาในปีพศหนึ่งพันเก้าสิบสาม พระเจ้าศรีธันมาโศกราช เจ้าเมืองนครศรีธรรมราชได้บูรณะต่อ ปัจจุบันมีความสูง ห้าสิบห้าจุดเจ็ดแปด เมตร ปลียอดหุ้มด้วยทองคำเหลืองอร่าม จนได้รับการเรียกขานว่าเป็นพระธาตุทองคำ แต่มีเหตุน่าฉงนคือ ยามที่แสงตกกระทบองค์พระธาตุ เงากลับทาบทอลงไม่ถึงพื้น จนเสมือนเป็นพระธาตุที่ไม่มีเงา และได้รับการเรียกขานว่าพระธาตุไร้เงา มีคำกล่าวที่ว่าเกิดมาหนึ่งชาติ ขอให้ได้กราบพระบรมธาตุเมืองคอนสักครั้ง ก็ถือเป็นบุญกุศลอันยิ่งใหญ่แก่ชีวิตแล้ว พวกเราตั้งใจจะพาแม่มากราบพระบรมธาตุเมืองคอนสักครั้ง แต่มาไม่ทันค่ะ เขตพุทธาวาสปิดตั้งแต่ สิบหกจุดสามศูนย์ เราก็เลยถ่ายรูปภายนอกและกำลังจะเดินกลับ แต่จู่ๆก็มีเสียงเรียกให้หยุดก่อน ก็ได้พบพระอาจารย์ต่อนำพาลูกศิษย์กลุ่มเล็กๆ จะเข้ามาภายในเขตพุทธาวาส แล้วเรียกพวกเราเข้ามาด้วย
โชคดีมากเลยค่ะ ได้มาสักการะภายใน ทั้งที่เรามาตอนที่ปิดแล้วนะคะ เดี๋ยวเข้าไปข้างในกันนะคะ
สวากขาโตภะคะวะตาธัมโม ธัมมังนัมสสามิ สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ สังฆังนะมามิ นะโมตัสสะภะคะวะโต อนุตตรังปุญญังเขตังโลกัสสาติ พาหุง
สหัสสมภินิมมิตสาวุทันตัง คีเมขลังอุทิตาโคราสเสนามารังทานาทิธรรมวิธินาชิตวามุนิน
โตอิติปิสังสุโตอิติปิสังภะวา นะโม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 นะสังอรหังสุขโตนะโมพุทธายะนะโมพุทนะโมพุทธายะ มือซ้ายนะ มือซ้ายขวาจับซ้ายรับเอารับตะปูหลวงพ่อนะเอาไปเอาไปบูชาเอา ไป ต้องเอาร้อยนะอยู่เป็นร้อยลูกหลานเป็น เป็นร่มโพล่มไทรให้ลูกหลาน เออ
ขึ้นเครื่อง
พันธุกรรมดี
ขับรถมา
ก็ดีอ่ะไม่เคยว่าใครเลยอ่ะดีจังเลยอ่ะ
นครสวรรค์ก็พันโล
ไม่เคยว่าใครเป็นครู
ไม่เคยว่าใครเลย
นครสวรรค์นะครับ
เป็นครูค่ะ
ใช่มีแต่ปรารถนาดีกับทุกคน
พันกิโล พันพันสิบโล
คนรักทั้งจังหวัดอยู่แล้วไง
แวะพัก
ดีจัง
ไม่ไม่ตียาว
ลูกทาง
แป๊บเดียวแป๊บเดียว สิบสามชั่วโมง
นับเป็นบุญกุศลต่อชีวิตของพวกเราอย่างมากที่ได้เข้ามากราบพระบรมธาตุเมืองคอนในครั้งนี้ เราจะจดจำและนำไปปฏิบัติตนอยู่ในศีลในธรรมตลอดชั่วชีวิต
เก้าพุทธศตวรรษ กำเนิดอัตลักษณ์
และครอบครัวเราก็หลงใหลอาหารใต้อย่างหัวปักหัวปั๊ม วันนี้เราตั้งใจมากๆที่จะมาชิมอาหารใต้ อาหารอันเป็นเอกลักษณ์โดดเด่น ความจัดจ้านแต่กลมกล่อมของรสชาติ ความฉูดฉาดที่ชูวัตถุดิบที่ยอดเยี่ยม อาหารที่ใครได้ทานแล้วต้องจดจำฝังใจ เรามาที่นี่กันเลยค่ะ ร้านครัวนายหนัง อ่านรีวิวมาว่าที่นี่อาหารรสเด็ดทุกเมนู เราก็เลยตั้งใจมาที่นี่มากๆ ร้านเปิดทุกวันตั้งแต่ สิบโมงครึ่งถึง สี่ทุ่ม และที่พิเศษมากๆเลยก็คือที่นี่จะมีการเล่นหนังตะลุงให้ชมด้วยนะคะ มาน้ำลายหกกับอาหารใต้รสเด็ดไปพร้อมๆกันเลยค่ะ
สวัสดีครับ ตอนนี้เราอยู่ที่ร้านครัว
คุณ
คุณ
หนัง
คุณหนังหรือว่าครัวในหนัง
คุณหนังใช่ไหม
ครัวในหนัง ครัวในหนังครัวในหนัง
เออคุณไอ้หนังอ๋อคุณ
ในหนัง
จังหวัด
จังหวัด นคร
นายก
สวรรค์ศรีธรรมราช
<laughs> นครศรีธรรมราช
ถูกแล้ว นครศรีธรรมราชนี่
มีเมนูอะไรเด็ดๆบ้างคะ
ครัวในหนังก็คือเขามีหนังตะลุงด้วย
ใช
เดี๋ยวเดี๋ยว่เราให้ดูหนังตะลุงนะครับ
ใช
ดูดูเมนูก่อนนี่เมนู
่ ใช่
ดูเมนูก่อน
อ่าสองพี่น้องแนะนำหน่อย
อ่ะแนะนำทีละเมนู
สตอผัดกะปิ
ไข่ปลา
อืมไข่ปลาไข่ปลา
ไข่ปลา สตอผัดไข่ปลา
ปลาสำลียำ
โหอันนี้น่าสนใจ
ไข่แกงส้มไข่ปลาริวกิว
สุดยอดเลย
ดอกหอมผัดปูผัดกันเชียงปู
นี่ของน้องออมสั่ง
สตอผัดกุ้ง
นี่ขาดไม่ได้
ยำผักกูด ผักแก้ม
อืม
<laughs> ไหน
อาเลยค่ะ
ขอชิม
ลุยค่ะ
อันนี้เป็นสิ่งที่ผมอยากกินที่สุดในบรรดา
อืม ไข่นี่แป๊ะเลยอะ
หกเมนูนี้นี
<laughs>
่
ไข่นี่แป๊ะเลยพอโดน
ไข่ริวกิวเหรอ
อืมเข้าปากนี่แป๊ะเลย
เขาบอกว่าสามไข่อีกอันนี้มัน
ก็มีกระพงมีกระบอก
อืม มีริวกิวกระพงกระบอก
อืมแป๊ะไหม
มันมัน
มันมัน
เปรี้ยวๆเผ็ดๆชื่นใจ
เปรี้ยวๆเผ็ดๆชื่นใจ แซ่บลิ้น โอเคค่ะ enjoy ค่ะ
รับรองว่าร้อยจังหูลองเปิดใจดูลองแลตะโนรับรองว่าร้อยจังหูลองเปิดใจดูลองแลตะโน
ตอนนี้ตำรวจเห็นไหมว่าจอดอยู่ทางไหนตัวทางไหนอยู่พึ่ง เว้นติดหน้าที่เงาหลังที่ แต่งงานนะลูกอย่าเสียเวลา ผมไม่ยอมแต่งงาน ใช่ ผู้หญิงคนนั้นผมไม่ได้รู้จักไม่ได้เคยรักเธอเลยอ่ะ ไม่ต้องรักไม่ต้องเห็นหน้านี่ลูกแต่เล็กรุ่นที่ตายกันมาเสียงย้อยได้แหละแต่เล็กของแม่ว่า
มากินแกงส้มต้มหมูใบม่วงโนยอดยารวมถึงสวงมันรอย ยังมีน้ำชุบของดีไม่น้อย ถ้าคิดว่าร้อย ให้มาเลย กินแกงน้ำเคยบูดูบูแดดลูกต่อลูก
สวัสดีค่ะ ตอนนี้อีอยู่ที่นครศรีธรรมราชนะคะ อีจองที่พักมาที่นี่ เพราะความตั้งใจเลยก็คือว่าเราพาน้องหมามาด้วย เราก็เลือกอันดับแรกเลยคือที่เป็น Pet Friendly ที่ให้น้องหมาเข้ามาพักด้วยได้ อันดับที่สองเนี่ยอีอยากให้เป็นบ้าน เพราะว่าอยากมาอยู่เป็นเอ่อครอบครัวพ่อแม่มาด้วย แม่จะได้รู้สึกอบอุ่นเหมือนอยู่บ้านตัวเองค่ะ ก็เลยเลือกได้ที่นี่เลย Tree Home Plus ประทับใจมากค่ะ แล้วก็อยากแนะนำทุกท่านเลยนะคะ ถ้าถ้าท่านเป็นคนเอ่อรักน้องหมาน้องแมว รักต้นไม้ ต้องมาที่นี่ มาค่ะ เข้ามาดูกัน เขาก็มีเป็นเอ่อเป็นบ้านหลังเล็กเนี่ย มีสามห้องนอน เราน่ะจองหลังเล็กทั้งหลังเลย แล้วก็หลังใหญ่มีห้าห้องนอน รวมแล้วก็มีแปดห้อง อยู่ได้แปดครอบครัวค่ะ เราก็จองหลังเล็กสามห้องนอน แล้วก็ข้างอ่าหลังใหญ่เราก็จองเพิ่มอีกหนึ่งก็เป็นสี่ห้องค่ะ สี่ห้องค่ะคราวนี้เอ่อเอารถมาจอดด้านในได้เลยนะคะ มีที่จอดรถให้เพียงพอเลย แล้วก็ที่สำคัญต้นไม้เยอะมาก เขาแบบเจ้าของเขาแบบรักต้นไม้แล้วเขาดูแลแบบดูแลด้วยใจอะค่ะ เหมือนเราเราก็เลยแบบเออประทับใจมาก มาดูสิคะ แล้วก็อันเนี้ยค่ะหลังใหญ่ ข้างในนี้ก็มีห้าห้องพักพักได้ห้าอีกห้าห้องห้าครอบครัวเลยนะคะ แล้วก็ของสะสมเยอะมาก Booking ดอท คอม เก้าจุดหก เลยนะคะ ไม่ธรรมดานะ เนี่ยค่ะ ก็มีห้องนอนเอ่อแยกไปตรงนี้ห้องนี้ แล้วก็นี่ก็เป็นครัว ก็ทำครัวทำอาหารได้ มีตู้เย็นใหญ่ ก็ทำเอ่อทำอาหารง่ายๆทานได้เลยค่ะ คืออีว่าที่เนี่ยเหมือนบ้านจริงๆ ถึงแม้ว่าจะอยู่กับหลายๆคนหลายๆครอบครัวที่มา แต่ว่าทุกคนเนี่ยอีว่ามีใจเดียวกัน คือรักสัตว์เพราะฉะนั้นถ้าเขาพาสัตว์มาก็จะเขาจะรู้สึกเหมือนกับว่าเอ่อเป็นคนที่มีจิตใจอบอ้อมอารีอยู่แล้วใช่ไหมคะ มาอยู่ด้วยกันก็เลยเป็นมีแต่มิตรภาพในบ้านหลังนี้ อุ้ยแนะนำเลยนะคะ ถ้าท่านสนใจจะมาพักที่นครศรีธรรมราช อีแนะนำเลยค่ะ ทรีโฮมพลัส ตอบโจทย์สำหรับคนรักสัตว์ แล้วก็คนรักต้นไม้ รักธรรมชาติ รักความเงียบสงบอย่างเรา ได้ค่ะ